สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องนิยามคำว่า Love Myself แด่คนที่ฉันควรรักมากที่สุด นิยามของคำว่า Love Myself หมายถึงการรักตนเอง นิยามของคำว่าการรักตนเอง คือการที่เรามีความสุขและพอใจในสิ่งที่ตนเองมี หรือสิ่งที่ตนเองสามารถควบคุมหรือกระทำได้โดยทั้งนี้ การรักตัวเองนั้นมีอยู่ในหลายบริบท ทั้งทางกระทำความคิด การแสดงวาจา หรือคำพูดที่สื่อถึงบริบทนั้นๆ ในนิยามของคำว่ารักตนเอง การรักตนเองมีทั้งข้อดีและข้อเสีย โดยแล้วแต่บริบทของแต่ละบุคคลที่จะแสดงออกทั้งนี้ การรักตนเองอย่างสมบูรณ์และถูกต้องคือที่มีผลดีต่อตนเองในทุกด้าน ปัจจัยหลักของ Love Myself สุขภาพ การออกกำลังกายดูแลตนเอง ไม่ว่าจะเพื่อสุขภาพรูปร่าง หรือบุคลิกที่ดีล้วนทำเพื่อตนเอง ครอบครัว การที่มีครอบครัวที่เข้าใจ สามารถพูดคุยในเรื่องต่างๆ ได้อย่างสบายใจ ทำให้เราต้องการจะเป็นคนที่ดีขึ้น ล้วนมีผลดีต่อตนเองและคนรอบข้าง ทัศนคติ การมองโลกในแง่ดีเป็นเรื่องที่ดีในด้านทัศนคติ ที่อาจทำให้เราได้ชื่นชมและพอใจกับสิ่งที่ตนเป็น และมีความสุขได้ง่าย แต่บางมุมมองโลกในแง่ลบก็มีข้อดี อาทิเช่น การระวังตัว การไม่ตัดสินคนอื่น หรือการรู้จักปฏิเสธอย่างมีมารยาท สังคม การเจอสังคมที่ดีทำให้เรามีโอกาสได้พัฒนาตนเอง ในด้านศักยภาพ ความคิดต่อมนุษยสังคม ทั้งนี้ล้วนมีผลดีต่อตนเอง สภาพจิตใจ การรักษาสุขภาพจิตทำให้เรามีความสุขกับการรักตนเองมากขึ้น การมีสุขภาพจิตที่ดีควบคู่ไปกับการรักตนเองอย่างดี เป็นการรักตนเองที่สมบูรณ์แบบที่สุด
Love Myself คืออะไร ในชีวิตนี้เรามักจะให้ความรักกับคนรอบข้าง ทั้งครอบครัว เพื่อน คนรัก หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่บางครั้งเรากลับลืมที่จะมอบความรักให้กับคนที่สำคัญที่สุด ตัวเราเอง การรักตัวเองไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น ไม่ว่าข้อดีหรือข้อเสีย ไม่ว่าความสำเร็จหรือความล้มเหลว การรักตัวเองคือการให้อภัยตัวเองเมื่อผิดพลาด ชื่นชมตัวเองเมื่อทำได้ดี และไม่กดดันตัวเองเกินไป ทำไมเราถึงควรรักตนเอง เพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิตได้เท่ากับตัวเราเอง ไม่ว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร สิ่งสำคัญคือเรามองตัวเองอย่างไร ถ้าเราไม่รักตัวเองแล้ว เราจะหวังให้ใครมารักเราได้อย่างแท้จริง หากอยากเริ่มต้นรักตนเอง เริ่มได้จาก 4 ปัจจัยในตนเองดังนี้ 1. การตั้งเป้าหมายกับตนเอง 2. การดูแลตนเองทั้งภายในและภายนอก 3. การรู้จักตนเอง 4. การแสดงออก ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงทัศนคติ และข้อเท็จจริงของพวกเรา การรักตนเองนั้นสามารถรักได้ในทุกช่วงอายุทุกช่วงวัย การรักตนเองที่เหมาะสมอย่างถูกต้องและสมบูรณ์แบบคือ การรักตัวเองโดยการไม่เบียดเบียนผู้อื่น รักตนเองด้วย สภาพจิตใจที่ดี การรักตนเองมีข้อดีมากมายในหลายด้าน การรักตนเองจะไม่ทำให้เรารู้สึกเสียดาย หรือเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เพื่อตัวเองดั่งคำที่ว่า รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน ขอบคุณค่ะพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้